สวัสดีค่ะ น้องลำใย ไหทองคำนะคะ ก็สำหรับเพลงเจ็บตรงนี้กดให้น้องแหน่ของน้องลำไยนะคะ ผลงานเพลงนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษนะคะ ที่ทางไหทองคำทำให้กับสมุนไพรวังพรมนะคะ ในวันครบรอบ ยี่สิบห้า ปีสมุนไพรวังพรมค่ะ ก็ผลงานเพลงนี้นะคะ เราแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำ MV อ่าขึ้นมานะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับตัวผลิตภัณฑ์ก็คือสมุนไพรวังพรมนะคะ ซึ่งเขาเป็นสมุนไพรที่ใช้อ่านวด อ่าคลายเส้นแก้ปวดเมื่อยประมาณนี้นะคะ เราก็เลยแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาในแนวนวด แล้วก็ MV แล้วก็สื่อออกมาทางการนวดนะคะ ก็สำหรับผลงานเพลงนี้นะคะ ก็จะมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ สำหรับแฟนเพลงที่บอกว่าไม่ค่อยชอบท่อนนี้เลย ก็น้องลำไยก็อยากให้มองให้มันเป็นอรรถรสในเพลงนะคะ แล้วก็ให้เป็นช่วงจังหวะที่มันบีบนวดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าด้วย character ของน้องลำไยเนี่ย ภาพที่แฟนเพลงจดจดจำกันมาก็คือภาพแนวเซ็กซี่นะคะ ลูกค้าก็เลยต้องการให้อ่าเพลงเนี่ยสื่อ character ของน้องลำไยออกมานะคะ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยบีบกันมาอีกทีนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางลูกค้าได้เข้ามาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการผลิตเลยนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนการใส่เสียงเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่ไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ทางเราไม่มีเจตนาที่จะให้เป็นภาพลบนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ